กราบสวัสดีค่ะพี่ๆกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านค่ะ จากช่องรุ่งเรืองพระเครื่องค่ะพี่ๆนะจากช่องรุ่งเรืองพระเครื่องค่ะ เบอร์โทรติดต่อนะคะพี่ๆศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ดค่ะพี่ๆนะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ดค่ะหรือพี่ๆสามารถ แอด ไอ ดี ไลน์ ค่ะด้วยเบอร์โทรติดต่อเพื่อขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ๆนะเพื่อขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ วันนี้น้องก็มีพระมาแบ่งปันพี่ๆค่ะ ยี่สิบห้ารูปยี่สิบห้าองค์ด้วยกันนะคะพี่ๆนะยี่สิบห้ารูปยี่สิบห้าองค์ด้วยกันนะคะ พระช่องน้องเป็นพระเหมาพระบ้านเป็นพระเช่าเหมารวมนะคะพี่ๆนะต้องรบกวนพี่ๆดูองค์ที่ชอบดูองค์ที่ใช่ก่อนได้เลยค่ะพี่ๆเนาะ ดูองค์ที่ชอบเลือกองค์ที่ใช่ก่อนได้เลยนะคะพี่ๆนะรุ่งเรืองพระเครื่องยินดีรับสายพี่ๆทุกท่านค่ะ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนติดต่อหาน้องได้เลยค่ะพี่ๆนะสามารถทักมาเพื่อขอดูรูปภาพเพิ่มเติมก่อนได้ไม่ว่ากันค่ะพี่ๆเนาะ ช่องน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะพี่ๆนะมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ พี่ๆท่านไหนพร้อมโอนสะดวกโอนน้องส่งให้ฟรีค่ะพี่ๆนะน้องยินดีส่งให้ฟรีค่ะไม่คิดค่าส่งเพิ่มเลยค่ะพี่ๆนะ พี่ๆท่านไหน ยังไม่สะดวกใจนะคะ สามารถเป็นปลายทางได้ค่ะพี่น้องต้องขออนุญาตบวกเพิ่มห้าสิบบาทเนาะพี่ๆเนาะขออนุญาตบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ มาเริ่มกันที่องค์ที่หนึ่งเลยดีกว่าค่ะพี่ๆนะองค์ที่หนึ่งค่ะ เป็นพระพุทธโสธรค่ะพี่ๆนะองค์นี้เป็นพระพุทธโสธรเมืองฉะเชิงเทราค่ะพี่ๆเนาะเป็นพุทธโสธรเมืองฉะเชิงเทราค่ะสองห้าสามแปดค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ พระพุทธโสธรค่ะพี่ๆเมืองฉะเชิงเทราค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะ แปดสิบปีกรมตำรวจค่ะพี่ๆองค์นี้เขียนแปดสิบปีกรมตำรวจค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะองค์นี้เป็นหลวงพ่อทบค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อทบค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ๆพระครูพิชิตพัชราจารย์ค่ะพี่ๆนะเป็นพระครูพิชิตพัชราจารย์หลวงพ่อทบค่ะพี่ๆเนาะ เป็นหลวงพ่อทบค่ะฉลอง ครบรอบแปดสิบเอ็ดพรรษาค่ะพี่ๆนะฉลองครบรอบแปดสิบเอ็ดพรรษาค่ะพี่ๆ เมื่ออายุเก้าสิบห้าปีค่ะพี่ๆนะองค์นี้เขียนเมื่ออายุเก้าสิบห้าปีค่ะสองห้าหนึ่งแปดค่ะพี่ๆสองห้าหนึ่งแปดค่ะวัดโบสถ์ค่ะ โพธิ์ทองค่ะพี่ๆโพธิ์ทองค่ะ วัดโบสถ์โพธิ์ทองค่ะพี่ๆนะ เมือง เพชรบูรณ์ค่ะพี่ๆนะองค์นี้เมืองเพชรบูรณ์ค่ะด้านหน้าค่ะ หลวงพ่อทบค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อทบค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ หลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ๆนะองค์นี้เป็นหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ อนุสรณ์ค่ะพี่ๆสร้างโรงเรียนค่ะพี่ๆนะองค์นี้เขียนอนุสรณ์สร้างโรงเรียนค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ หลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นหลวงปู่โต๊ะค่ะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ พี่ๆชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนติดต่อหาน้องได้เลยค่ะพี่ๆเนาะรุ่งเรืองพระเครื่องยินดีรับสายพี่ๆทุกท่านค่ะพี่ๆนะรุ่งเรืองพระเครื่องยินดีรับสายพี่ๆทุกท่านค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ สมเด็จพระพุทธลีลาค่ะพี่ๆนะสมเด็จพระพุทธลีลาค่ะ ยี่สิบห้าพุทธศตวรรษค่ะพี่ๆนะองค์นี้ยี่สิบห้าพุทธศตวรรษค่ะ เนื้อกะไหล่ทองค่ะพี่ๆนะองค์นี้เนื้อกะไหล่ทองค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ สมเด็จพระพุทธลีลาค่ะพี่ๆยี่สิบห้าพุทธศตวรรษค่ะพี่ๆนะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นเต่าหลวงปู่หลิวค่ะพี่ๆนะเป็นเต่าหลวงปู่หลิวค่ะ วัดไร่แตงทองค่ะพี่ๆนะวัดไร่แตงทองค่ะ ด้านล่างเขียนปลดหนี้ค่ะพี่ๆนะปลดหนี้ค่ะรุ่นที่สามค่ะ หลวงพ่อหลิวค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อหลิวค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ๆด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ พี่ๆชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนสามารถติดต่อหาน้องค่ะทักหาน้องได้เลยค่ะพี่ๆนะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ เป็นเต่าหลวงปู่หลิวค่ะพี่ๆเป็นคนละ ไซส์คนละซีซั่นนะคะพี่ๆนะ เป็นเต่าหลวงปู่หลิวเหมือนกันค่ะพี่ๆแต่ตรงนี้เขียนมหาลาภค่ะพี่ๆนะตรงนี้เขียนมหาลาภค่ะ วัดไร่แตงทองค่ะพี่ๆนะวัดไร่แตงทองค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ๆ ด้านข้างค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นหลวงปู่ขาวค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงปู่ขาวค่ะพี่ๆด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะพี่ๆ ด้านหลังค่ะพี่ๆหลวงปู่ขาวค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นหลวงปู่ขาวค่ะสมทบทุนสร้าง ถังน้ำค่ะพี่ๆวัดถ้ำ กองเพค่ะพี่ๆนะ วัดถ้ำกองเพลค่ะ จังหวัดอุดรราชธานีค่ะพี่ๆนะเป็นอุดรธานีค่ะ สองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะพี่ๆองค์นี้พศสองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะหลวงปู่ขาวค่ะพี่ๆสมทบทุนสร้างถังน้ำค่ะวัดถ้ำ กองเพลค่ะพี่ๆจังหวัด อุดรธานีค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ หลวงปู่ขาวค่ะพี่ๆน้องปล่อยให้พี่ๆในราคาองค์ละเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ๆนะราคาองค์ละเจ็ดร้อยบาทค่ะราคาถูกๆราคากันเองเลยค่ะพี่ๆนะราคาถูกๆราคากันเองเลยนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์นี้เป็น หลวงพ่อทองอยู่ค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อทองอยู่วัดบางพระค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นหลวงพ่อทองอยู่วัดบางพระค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ สองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะพี่องค์นี้พศสองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะพี่ๆชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยค่ะพี่ๆนะรุ่งเรืองพระเครื่องยินดีรับสายพี่ๆทุกท่านค่ะ หลวงพ่ออยู่ขออภัยค่ะพี่หลวงพ่อทองอยู่วัดบางพระค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นหลวงพ่อทองอยู่วัดบางพระค่ะ ต่อไปเป็นหลวงพ่อกวยวัดโคสีตารามค่ะพี่ๆนะองค์นี้เป็นหลวงพ่อกวยวัดโคสีตารามค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมาค่ะพี่ๆนะองค์นี้เขียนที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมาค่ะ สองห้าสองหนึ่งค่ะพี่ๆนะพศสองห้าสองหนึ่งค่ะด้านข้างค่ะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ ต่อไปเป็นหลวงพ่อสุดค่ะพี่ๆนะองค์นี้เป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่ๆ เป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะด้านข้างค่ะ อายุครบแปดสิบปีค่ะพี่ๆองค์นี้เขียนอายุครบแปดสิบปีค่ะ จังหวัดสมุทรสาครค่ะพี่ๆนะจังหวัดสมุทรสาครค่ะเป็นหลวงพ่อสุดค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ พระครูวัชกิจจาธรค่ะพี่ๆนะ พระครูวัชรกิจจาธรค่ะพี่ๆองค์นี้ค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ที่ระลึกงานฉลองพัดยศค่ะพี่ๆชั้นเอกค่ะ ที่ระลึกงานฉลองพัดยศชั้นเอกค่ะพี่ๆวัดสมุทรสงครามค่ะพี่ๆ วัดสมุทรคามค่ะพี่ต้องขออภัยค่ะ วัดสมุทรคาม วัดสมุทรคามบ้านท่าค่ะพี่ๆนะ บ้านท่าค่ะ จังหวัดเพชรบุรีค่ะพี่ๆองค์นี้จังหวัดเพชรบุรีค่ะ พระครูวัชรกิจจาธรค่ะพี่ๆนะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ พี่ๆชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยค่ะพี่ๆเนาะ รุ่งเรืองพระเครื่องยินดีรับสายพี่ๆทุกท่านค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ หลวงพ่อพัดค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นหลวงพ่อพัดค่ะ อายุเก้าสิบหกปีค่ะพี่ๆนะ อายุเก้าสิบหกปีแปดรอบค่ะพี่ๆองค์นี้อายุเก้าสิบหกปีแปดรอบค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ พระมงคลเทพมุนีค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นพระมงคลเทพมุนีค่ะ ด้านข้างค่ะ ปล่อยให้ในขออภัยค่ะพี่ปล่อยให้พี่ๆในราคาองค์ละเจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ๆนะ องค์นี้เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ๆทุกองค์บนกระดานนี้ราคาองค์ละเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ๆนะ ที่ระลึกในการถวายภัตตาหารค่ะพี่ๆองค์นี้เขียนที่ระลึกในการถวายภัตตาหารค่ะ วัดปากน้ำภาษีเจริญธนบุรีค่ะพี่ๆนะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ พระมงคลเทพมุนีค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นพระมงคลเทพมุนีค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์นี้เป็น หลวงพ่อทวดค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงปู่ทวดค่ะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะสองห้าศูนย์แปดค่ะพี่ๆนะพศสองห้าศูนย์แปดค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ สองห้าศูนย์แปดค่ะพี่ๆนะองค์นี้พศสองห้าศูนย์แปดค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็น เหรียญพระครูบ่ายค่ะพี่ๆนะองค์นี้เป็นเหรียญพระครูบ่ายค่ะวัดช่องลมจังหวัดสมุทรสงครามค่ะพี่ๆนะวัดช่องลมจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ ที่ระลึกฉลองโบสถ์และ หล่อรูปค่ะพี่ๆ ที่ระลึกฉลองโบสถ์และหล่อรูปหลวงพ่อวัดช่องลมค่ะ สองสี่แปดสี่ค่ะพี่ๆองค์นี้สองสี่แปดสี่ค่ะพี่ๆ พระ เหรียญพระครูบ่ายค่ะพี่ๆวัดช่องลมค่ะพี่ๆนะองค์นี้เป็นเหรียญพระครูบ่ายวัดช่องลมค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ เป็นหลวงพ่อคงค่ะพี่ๆนะองค์นี้เป็นพระอุปชาคงค่ะพี่ๆหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมค่ะ ชนมายุเจ็ดสิบเจ็ดปีค่ะพี่ๆนะองค์นี้เขียนชนมายุเจ็ดสิบเจ็ดปีค่ะสองสี่แปดสี่ค่ะพี่ๆองค์นี้พศสองสี่แปดสี่ค่ะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ พระอุปชาคงค่ะพี่ๆนะพระอุปชาคงวัดบางกะพ้อมค่ะพี่ๆต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดค่ะพี่ๆนะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดธรรมสุนทรค่ะพี่ๆพระครูสมุทรธรรมสุนทรค่ะพี่ๆหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ ด้านข้างค่ะ สองห้าสองศูนย์ค่ะพี่ๆนะองค์นี้สองห้าสองศูนย์ค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์นี้เป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆนะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะพี่ๆนะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ พี่ๆชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนติดต่อหาน้องค่ะ พี่ๆทักหาน้องค่ะ รุ่งเรืองพระเครื่องยินดีรับสายพี่ๆทุกท่านนะคะ พี่ๆนะ รุ่งเรืองพระเครื่องยินดีรับสายพี่ๆทุกท่านค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะ เลี่ยมกรอบกันน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะพี่ๆนะ เลี่ยมกรอบกันน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะพี่ๆ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงปู่สวงค่ะพี่ๆนะ เป็นเหรียญหลวงปู่สวงค่ะ ใส่กรอบสแตนเลสค่ะพี่ๆ ด้านหลังค่ะ โอ้โห ไม่มีอะไรเลย ด้านหน้าค่ะ เนื้อเบาๆเลยค่ะพี่ๆนะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนติดต่อหาน้องทักหาน้องค่ะพี่ๆนะ รุ่งเรืองพระเครื่องยินดีรับสายพี่ๆทุกท่านค่ะ หลวงปู่สวงค่ะพี่นะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่เนาะ เป็นพระปิดตาค่ะ ด้านหลังค่ะ เลี่ยมกรอบกันน้ำเรียบร้อยค่ะพี่ๆนะ องค์นี้เลี่ยมกรอบกันน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนทักหาน้องติดต่อหาน้องค่ะ รุ่งเรืองพระเครื่องยินดีรับสายพี่ๆทุกท่านนะคะพี่ๆนะ รุ่งเรืองพระเครื่องยินดีรับสายพี่ๆทุกท่านค่ะ องค์นี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่ๆเนาะ เป็นพระปิดตาค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ พระครูสมุทรธรรมสุนทรค่ะพี่ๆนะ องค์นี้เป็นพระครูสมุทรธรรมสุนทรหลวงพ่อสุดค่ะ วัดกาหลงจังหวัดสมุทรสาครค่ะพี่ๆนะ จังหวัดสมุทรสาครค่ะ ด้านบนเขียนลาภผลพูนทวีค่ะพี่ๆนะ ด้านบนเขียนลาภผลพูนทวีค่ะ เลี่ยมกรอบกันน้ำให้เรียบร้อยค่ะพี่ๆนะ สวยๆเดิมๆเลยค่ะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่ๆเนาะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆนะ เป็นพระสมเด็จค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ พี่ๆชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยค่ะพี่ๆนะ รุ่งเรืองพระเครื่องยินดีรับสายพี่ๆทุกท่านค่ะพี่ๆเนาะ รุ่งเรืองพระเครื่องยินดีรับสายพี่ๆทุกท่านค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆนะด้านหน้าค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ๆด้านหลังเป็นอย่างนี้เลยค่ะพี่ๆนะเลี่ยมกรอบกันน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆนะ เป็นพระสมเด็จค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ พี่ๆชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนติดต่อหาน้องค่ะ รุ่งเรืองพระเครื่องยินดีรับสายพี่ๆทุกท่านค่ะพี่ๆนะ รุ่งเรืองพระเครื่องยินดีรับสายพี่ๆทุกท่านค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์นี้ค่ะ องค์ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดค่ะพี่ๆนะ เป็นหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดค่ะ เนื้อผงว่านค่ะพี่ๆนะ องค์นี้เขียนเนื้อผงว่านหนึ่งร้อยแปดค่ะพี่ๆวัด พระโคะค่ะพี่ๆนะ จังหวัดสงขลาค่ะพี่ๆจังหวัดสงขลาค่ะ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดค่ะพี่ๆนะ องค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดค่ะ เนื้อผงว่านค่ะพี่ๆนะหนึ่งร้อยแปดปีค่ะ อาจจะแกะยากหน่อยนะคะพี่ๆนะ เพราะไม่ได้อยู่ใน เพราะอยู่ในกรอบค่ะพี่ๆเนาะ เป็นหลวงปู่ทวดค่ะพี่ๆหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดค่ะพี่ๆนะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนติดต่อหาน้องค่ะ รุ่งเรืองพระเครื่องยินดีรับสายพี่ๆทุกท่านนะคะพี่ๆนะ ซื้อพระแถมกล่องเลยค่ะพี่ๆองค์นี้ซื้อพระแถมกล่องซื้อกล่องแถมพระเลยค่ะพี่ๆนะ ราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะพี่ๆนะสำหรับวันนี้น้องก็มีพระมาแบ่งปันพี่ๆยี่สิบห้ารูปยี่สิบห้าองค์ด้วยกันค่ะพี่ๆนะยี่สิบห้ารูปยี่สิบห้าองค์ด้วยกันค่ะพระช่องน้องเป็นพระเหมาพระบ้านเป็นพระเช่าเหมารวมค่ะพี่ๆนะ ต้องรบกวนพี่ดวงที่ชอบดวงที่ใช่ก่อนได้เลยค่ะพี่ๆเนาะดวงที่ชอบดวงที่ใช่ก่อนได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะพี่ๆนะรุ่งเรืองพระเครื่องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะกราบสวัสดีพี่ๆที่รับฟังจนจบรับชมจนจบนะคะพี่ๆนะกราบสวัสดีค่ะ